สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูหมึกย่างนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้มีเมนูพิเศษนะครับ เมนูของหวานผมชอบมากๆเลยครับ มีทาโกยากิไส้รวมนะครับผม แล้วก็จะมีโรตีนะครับ นมข้นครับเยิ้มๆเลยครับ มาครับ มาลุยกันเลยเพื่อน ผมไม่ไหวแล้ว มาครับเพื่อนๆ น่าทานมากครับ อร่อยมากครับเพื่อน อร่อยมากครับ แซ่บๆเลยครับแซ่บๆ สุดยอดครับฟินมาก ครับผมก็หมดกันไปแล้วนะครับกับเมนูปลาหมึกย่างนะครับผมตบท้ายด้วยของหวานนี่ฟินสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆมาครับผมมาดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับผม มาครับน้องมูหลานบอกลาท่านผู้ชมเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายอุ้ยเก่งจังเลย อ๋อวันนี้ไม่ค่อยมีแรงครับโอ้โหนอนน้อยโอ้มูหลานนอนน้อย บ๊ายบายครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกันนะครับผมบ๊ายบาย